สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านวันนี้กวีก็จะได้นำนารีผลนะครับ หรือมักกะลีผล มาให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมกัน นะครับ นี่ นารีผล นะครับ เป็น ผล ที่เกิดมาจากต้นไม้นะครับ ในตำนาน เป็นผลที่เกิดจากต้นไม้ในป่าหิมพานต์นะครับ แต่ว่าที่วัดบ้านเราก็มีมักกะลีผลนะครับ บางวัด ที่มีให้ทุกคนได้เข้าไปชมนะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้กวี ได้ มีมาสององค์นะครับ มักกะลีผลก็เปรียบเหมือน เทวดานางฟ้านะครับ บางคนเช่าบูชา หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ก็จะนำโชคลาภมาให้ นะครับทำมาค้าขายคล่องนะครับ แล้วก็ช่วยคุ้มครองปกปักรักษา อันนี้นะครับก็คือ นารีผลหรือ มักกะลีผลนะครับ ถ้าเรานำมาบูชาแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรระลึกอยู่เสมอนั่นก็คือการ ทำความดีสร้างความดีสร้างบุญ กุศลนะครับ ถ้าเรามีโอกาสก็ ไปตามสถาน ธรรมนะครับ หรือโรงทาน นะครับ ไปบริจาค วันนี้กวีก็ได้นำมาให้ เพื่อนๆพี่น้องนะครับ ได้รับชม สององค์นะครับ นี่เป็น องค์แรก นะครับ เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่องค์แรก เดี๋ยวเรามาดูองค์ที่สองกัน นี่นะครับ นี่เป็นองค์ที่สอง กวีก็จะ บูชาไว้ทั้งสององค์นะครับ จะบูชาไว้ทั้งสององค์ ตอนนี้กวีเพิ่งได้มานะครับ ประมาณยังไม่ถึงเดือน นะครับ อนาคตข้างหน้าไม่แน่ ถ้าเกิดมี ข่าวดีในสิ่งดีๆเข้ามา กวีก็จะได้มา รีวิวให้พี่น้องได้ รับชมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้กวีก็ จะหมั่นสร้างบุญกุศลแล้วก็ บูชา ท่านเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ปกปักรักษาคุ้มครองเรา ให้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ เตือนสติเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ใช้ชีวิต อย่าประมาทและหมั่นสร้างความดีนะครับ ใครที่มีบูชานะครับ ถ้าเรา ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน ก็จะเกิดโชคลาภเป็นสิริมงคลนะครับ ทำมาค้าขายขึ้น นะครับ ในช่องต่างๆเขาก็จะมีลงไว้ให้ดูอยู่นะครับสำหรับ ท่านที่มี นารีผลหรือมักกะลีผล นะครับ ก็ลองเข้าไปดูในช่องต่างๆนะครับกวีไปเห็น มี นักร้องด้วยนะครับ ที่ มีมักกะลีผลแล้ว มีโชคมีลาภนะครับหรือ หลวงพ่อที่วัดเขาก็มีไว้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ สำหรับช่องของกวีนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับกวีด้วยนะครับจะมีหน้าพระต่างๆให้พี่น้องได้รับชมส่วนมักกะลีผล2องค์นี้นะครับ กวีก็จะนำมาบูชา แล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ให้กับกวีนะครับ สำหรับคลิปนี้กวีก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของกวีก็ขอทุกท่านจงอย่าเจ็บอย่าจน นะครับมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวย พบเจอแต่สิ่งดีๆขอบคุณ